ทำให้การประกอบคอมเป็นเรื่องง่ายครับ จาก เอ็ม เอส ไอ Easy ดี ไอ วาย โดย iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ปอ iHAVECPU นะครับ วันนี้เราจะคุยเรื่องของการประกอบคอมเนาะซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยการประกอบคอมเนี่ยในส่วนมากเนี่ยถ้าใครที่ไม่อยากประกอบแน่นอนก็ต้องประกอบคอมกับ iHAVECPU อยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครอยากที่จะประกอบคอมเองขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนกลัวไง เอ็ม เอส ไอ เนี่ยเขาก็เลยมีโครงการที่ชื่อว่า Easy ดี ไอ วาย ขึ้นมา ซึ่งทำให้การประกอบคอมของคุณนั้นเนี่ยเป็นเรื่องง่ายขึ้น อันนี้ต้องบอกก่อนว่าคนประกอบคอมไม่เป็นกับคนที่ประกอบคอมเป็น ตอนนี้เราจะโฟกัสคนที่ประกอบคอมเป็นให้ประกอบคอมได้อย่างง่ายขึ้นนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยผลิตภัณฑ์ที่เราจะคุยกันในวันนี้จะเป็นเมนบอร์ดที่ชื่อว่า เอ็ม เอส ไอ MAG X แปดศูนย์ อี ตัว Tomahawk Wi-Fi ราคา ซึ่งรองรับ ซี พี ยู ที่เป็น เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้าพัน Series แปดพัน Series รวมถึง เจ็ดพัน Series พูดง่ายคือ เอ เอ็ม ไฟว์ รองรับ แรม ดี ดี อาร์ ไฟว์ Dual Channel สูงสุดถึง Bus Speed แปดพันสี่ร้อย เมกะเฮิรตซ์ ครับ ภาคจ่ายไฟ สิบเจ็ด เฟส มี Core Boost มี Memory Boost แล้วก็ พี ซี บี Layer เนี่ย แปด Layer นั่นเองนะครับ ทองแดงหนา สอง ออนซ์นะครับ แล้วก็วัสดุเนี่ยที่เป็น Server Grade นะครับ ระบบความร้อนเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น Froster Guard นะครับ เป็นชุดระบายความร้อนที่มันเป็นขนาดใหญ่นะหรือว่า Extended Heatsink นั่นเองนะครับ เป็น MOSFET ที่เป็นดิจิตอลคือภาคจ่ายไฟนั่นเอง แล้วก็จะมีตัว Anti Choke นะครับ เป็นตัว choke สำหรับตัวที่คอยกรองไฟ แล้วก็ตัวฝาครอบที่เป็น เอ็ม ดอท ทู Shield Force ทู ช่วยให้ระบบทำงานได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับ มันจะเป็นช่วยให้คุณสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้ง่าย เช่นฝาครอบ เอ็ม ดอท ทู Shield Force ทู คลิป เอ็ม ดอท ทู ปุ่มปลดล็อก พี ซี ไอ อี อันนี้คือ สาม แบบใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันปลดล็อกได้ยังไงนะครับ และเสาอากาศ Wi-Fi ที่สามารถที่จะเชื่อมต่อได้อย่างง่ายดายนั่นเองนะครับ ช่องการ์ดจอเป็น พี ซี ไอ ห้าจุดศูนย์ และช่อง เอ็ม ดอท ทู ที่เป็น Lightning Gen ไฟว์ ใช่ไหมเพื่อเล่นเกมอย่างรวดเร็วอยู่แล้ว คือมันรองรับ Gen ไฟว์ ก็สูงสุดประมาณ หมื่นห้าพัน เมกใช่ปะรองรับ ยู เอส บี โฟร์ แลน ห้าจี พอ แลน ห้าจี Wi-Fi เจ็ด เพื่อเชื่อมต่อที่เสถียรแล้วก็ความปลอดภัยและมีความเร็วสูงนั่นเองครับ ระบบเสียงเป็น Audio Boost ไฟว์ มอบเสียงคุณภาพที่เป็นระดับสตูดิโอเพื่อประสบการณ์การเล่นเกมที่สมจริงที่สุดนะครับ ดังนั้นคำว่า เอ็ม เอส ไอ MAG ย่อมาจากอะไรครับ เอ็ม เอส ไอ Arsenal Gaming นั่นเองนะครับ เป็นซีรีส์ผลิตภัณฑ์สำหรับการเล่นเกมของ เอ็ม เอส ไอ ที่เน้นความเสถียรภาพทนทาน และก็ความแข็งแกร่งเพื่อตอบสนองความต้องการของเกมเมอร์ทั่วไป ในอดีตเนี่ยการประกอบคอมพิวเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากและใช้เวลานานนะครับต้องขันน็อตหลายตัวมากอัปเกรดก็ลำบากเนาะไม่รู้ว่าจะแก้ไขตรงไหนให้ออกมาแบบดีที่สุดอย่างเงี้ยแต่ในปัจจุบันเนี่ย เอ็ม เอส ไอ เนี่ยได้พัฒนาและออกแบบฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Easy ดี ไอ วาย ขึ้นมาเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะเลยทำให้การประกอบคอมนั้นเป็นเรื่องง่ายและก็สะดวกสำหรับคนทั่วไปครับดังนั้นเนี่ย Easy ดี ไอ วาย มีอะไรบ้างประกอบด้วย ห้า ขั้นตอนหลักดังนี้ อันดับแรกนะครับของฟีเจอร์ของมันนะหนึ่งเลยคือ one finger นะครับก็คือ เอ็ม เอส ไอ เนี่ยออกแบบให้การติดตั้ง เอส เอส ดี เอ็ม ดอท ทู เนี่ยง่ายขึ้นอย่างมาก โดยไม่ต้องใช้ไขควงเป็น toollet แล้วกันนะ วาง เอส เอส ดี ลงไป และใช้ปลายนิ้วเนี่ยกดล็อกให้เข้าที่แค่นี้ก็เรียบร้อยละทำให้ประหยัดเวลาและลดความยุ่งยากในการประกอบเองได้อย่างชัดเจนนะครับสองนอกจาก one finger แล้วก็เป็น one hand นะครับสามารถที่จะปลดล็อกอุปกรณ์บางชิ้นได้ด้วยมือเดียว เช่นการติดตั้งการ์ดจอเพียงแค่ปลดล็อกสลักและใส่การ์ดจอเข้าไปอะไรก็สามารถปลดได้เลยนะครับการถอดเข้าถอดออกก็ง่ายได้เช่นเดียวกัน ช่วยให้การประกอบเครื่องและอัปเกรดเครื่องเนี่ยทำได้ได้อย่างรวดเร็วนั่นเอง สาม คือ one step นะครับก็คือการลดขั้นตอนการยุ่งยาก การออกแบบสายเคเบิลหรือพอร์ตต่างๆ ให้เชื่อมต่อได้โดยขั้นตอนเดียว พวก front panel พวกพอร์ต ยู เอส บี ต่างๆนานาเนี่ยก็จะมีการเชื่อมต่อได้ง่ายขึ้นนะครับสี่คือ one glance ครับเมื่อคอมพิวเตอร์เกิดปัญหาขึ้นมานะครับมันก็จะมีฟีเจอร์ที่ทำให้คุณสามารถเข้าใจปัญหาได้อย่างทันท่วงที โดยที่ไม่ต้องเดาเลยนะครับเพราะว่ามันจะมีไฟ แอล อี ดี เนี่ยเตือนบนเมนบอร์ดนะมันจะมีไฟ แอล อี ดี เตือนบนเมนบอร์ดว่าเฮ้ยที่เปิดไม่ติดเนี่ยอุปกรณ์ไหนมีปัญหา ซี พี ยู RAM หรือว่า วี จี เอ เป็นต้นนะครับทำให้การแก้ปัญหาเนี่ยมีความรวดเร็วขึ้นมากนั่นเองนะครับห้าคือ one click ครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่ใช้งานพวก โอ ซี หรือ overclock อะไรอย่างเงี้ยนะครับช่วยการตั้งค่าเนี่ยเป็นเรื่องง่าย เพียงแค่คุณสามารถแค่คลิกคลิกเดียวเท่านั้น การตั้งค่าต่างๆ ก็สามารถปรับได้ตามความต้องการได้อย่างง่ายดายทำให้มันมันต้องยุ่งยากเมื่อก่อนเนี่ยมันต้องแบบว่าโอ้โหปรับ V-core ปรับนู่นนี่นั่นอันนี้คือ one click สามารถที่จะ overclock ได้ สรุป EZ DIY เนี่ยทำให้การประกอบคอมเนี่ยง่ายขึ้นทุกขั้นตอน จากการติดตั้งฮาร์ดแวร์ มีทางลัดที่ เอ็ม เอส ไอ ออกแบบมาแล้วนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ที่อยากลองประกอบเอง เกมเมอร์สายอัปเกรดที่เปลี่ยนของบ่อยๆ รวมถึงผู้ใช้ทั่วไปที่อยากได้ พี ซี แรงๆ โดยที่ไม่ต้องปวดหัวเรื่องการประกอบนั่นเองครับ ใครอยากประกอบคอมเองก็สามารถประกอบคอมได้ผมมองว่าทุกคนประกอบคอมเองหมดแหละ แต่ที่ผ่านมามันยุ่งยากในคือสมัยก่อนของผมเนี่ยมันจะประกอบคอมเองเนี่ยโอ้โหทั้งบาดมือทั้งอะไรแต่เนี้ยคือเราไม่ใช่ไขควงเลยเราก็สามารถที่จะปลดล็อกใส่การ์ดจอได้ถอด เอ็ม ดอท ทู ได้อย่างง่ายดายใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้อย่างง่ายดายทุกอย่างสามารถถอดออกได้หมดเลยนะเห็นไหมการประกอบคอมก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ถ้าคุณใช้ฟีเจอร์ที่เรียกว่า เอ็ม เอส ไอ EZ DIY นั่นเองนะครับทำเรื่องประกอบคอมให้เป็นเรื่องง่ายครับ แต่ถ้าประกอบไม่เป็นไม่ต้องห่วงนะ iHAVECPU ประกอบให้เสมอครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ